สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HarpyNest และทุกท่านก็อยู่กับดิฉัน Hot อีกเช่นเคยนะจ๊ะ
遊びの醍醐味は勝利。
ก็จบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับกิจกรรม อีเวนต์ Redmoon Thrillers นะคะ ที่เราได้ไป ทำการตีบอสนะคะ yatonokami นะคะ ก็สิ้นสุดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทุกคนน่าจะเหน็ดเหนื่อยกันมามากเลยเนาะ หลังจากนี้ก็ได้พักกันแล้วนะคะ แต่อีเวนต์จบคนเล่นอย่างเรายังไม่จบนะคะผู้เล่นอย่างเราต้องไปลุยกันต่อลุยอะไร มาเดี๋ยวฮอตพาไปดูกัน
どうやら。
นั่นก็คือในหน้า Redmoon Thrillers นะคะอีเวนต์เราจะมา shopping กันค่ะ เพราะว่าฮอตไม่ได้ใช้คะแนนแลกของแม้แต่อย่างเดียวเลยนะฮอตจะมาทำคลิปปิดฉากการลงอีเวนต์นั่นเองเนาะคือเราจะมา shopping แบบกระจายเลยว่าแต้มที่เราเก็บหอมรอมริบมาได้ตั้งแต่เริ่มต้นอีเวนต์เนี่ยได้เท่าไหร่แล้วก็ซื้ออะไรได้บ้างนะคะ แต่ก่อนจะไป shopping กันฮอตขอฝากนิดหนึ่งนะจ๊ะนั่นคือทางเพจของเราได้เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วใน Facebook นั่นเองนั่นคือเพจ HarpyNest ค่ะของช่อง HarpyNest เรานี่เอง ซึ่งความจริงก็เปิดนานแล้วก็คือร้างนะคะยังไม่ได้อัปเดต แต่ด้วยเนื่องจากเดือนนี้ก็เป็นเดือนพิเศษเนาะวาเลนไทน์เกี่ยวอะไร ก็คือเขาจะมีแผนที่จะ stream เนาะ stream เกมด้วยนะคะ ซึ่งก็วางแผนไว้น่าจะเปิดที่วันวาเลนไทน์เลยนะคะ stream เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถเข้าไปกดไลค์นะคะกดแชร์กันได้เนาะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเพจ HarpyNest นะคะ แผนว่าจะ stream เกมก็คือมีเกมทั้ง onmyoji Arena อาร์ โอ วี นะคะ onmyoji The Card Game ที่ฮอตเล่นเป็นประจำแล้วก็มี onmyoji ตัวนี้เนี่ยแหละค่ะ <laughs> ที่เล่นทุกวันเนาะแต่อาจจะไม่ได้ stream ตัวนี้เพราะว่าเราเล่นเป็นเกมแบบเกมแบบเขาเรียกอะไรอะเรื่อยๆอะมันไม่รู้จะ stream อะไรเนาะเกมนี้เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆแต่จะเน้นในส่วนของแนว MOBA เนาะคือมี onmyoji Arena กับ อาร์ โอ วี นะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนที่อยากจะเข้ามาถามเกี่ยวกับการจัดมิตามะอะไรนั่นนี่เนาะเกี่ยวกับ onmyoji ทุกอย่างเลย สามารถเข้าไปทักในเพจของ Hot ได้เลยนะคะ Hot ออนไลน์อยู่ตลอดเนาะก็ถ้าว่างเดี๋ยวจะตอบให้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องที่ Hot พอจะแนะนำได้เดี๋ยวจะตอบเนาะเผื่อสำหรับคนที่แบบว่าไม่อยากจะเข้ามาคอมเมนต์ใน YouTube เนาะเพราะบางบางทีเป็นเรื่องแบบละเอียดอ่อนอะไรเงี้ยก็ทักมาในเพจ HarpyNest ได้เลยนะคะ Hot จะตอบให้เนาะ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับเพจ HarpyNest แล้วก็รอ Hot สตรีมเกมด้วยล่ะ มาเดี๋ยวไป shopping กันต่อเลย
新鮮な血。
มาคะแนนที่ฮอตได้รวบรวมตั้งแต่เปิดอีเวนต์วันแรกเลยเนาะก็คือทั้งสิ้นแปด เท่าไหร่แปดล้านน่าจะแปดล้านนะคะว่าเป็น K เนาะก็คือแปดล้านแต้มเป็นแต้มที่เรียกได้ว่าจุกมากๆเลยเนาะสำหรับอีเวนต์พวกตัวละครใหม่อะไรเงี้ยฮอต ไม่น่าจะเก็บได้เยอะขนาดนี้มาก่อนนะเนื่องด้วยจากฮอตซื้อ Energy ลงแทบจะทุกอย่างเลยก็คือฟาร์มครบโควต้าที่เขาให้ไว้เนาะซื้อในร้านค้าด้วยอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งตอนนี้เขาก็ออกไปแล้วนะเพราะมันหมดอีเวนต์แล้วนะจ๊ะ ช่วงนี้ก็คือจะเปิดให้เข้ามาซื้อของต่างๆกันเนาะยังมีเวลาอีกประมาณ week นึงนะคะ ใครที่มีแต้มเหลือก็อย่าลืมเข้ามา shopping จับจ่ายใช้สอยกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคะแนน แปด ล้านกว่าเนี่ยจะแลกอะไรได้บ้างเนาะ เดี๋ยวเราจะไล่ shopping ไปทีละหน้ากันเลยเนาะ ก็คือไล่ตามหน้ามันเนี้ย correct exotic แล้วก็ jewel นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่หน้าแรกแบบ basic ก็จะซื้อของพวกทั่วไปเนาะก็คือรูปภาพนะคะนี้มันก็ limited นะก็ซื้อไว้นะจ๊ะ อ่าก็เป็นรูปประจำอีเวนต์ตัวใหม่นี่เนาะ yatonokami Crossover Breakthrough นะคะ อ่าเราขึ้นไปเลย ต่อไปที่เราจะซื้อคือจะซื้อเป็น อ่าใบย้ายดาวหกดาวไปนะเพราะว่า มันก็ไม่ได้หายากแต่ก็เผื่อไว้แบบเราย้ายดาวนั่นนี่เนาะเพราะว่าเราก็มีตัวละครเยอะ บัตร skin ค่ะ จัดไป สิบใบ หน้าแรก ไม่มีอะไรเนาะน่าจะหมดแล้วที่เราซื้อ เดี๋ยวเราซื้อแบบพวกสำคัญสำคัญก่อนเนาะแล้วก็ไล่ค่อยเก็บทีหลังว่าเออเหลืออะไรก็แบบไป shopping ได้ มาหน้าต่อไป Exotic เขาก็จะแบบไฮโซโกเกแบบเข้าห้างสรรพสินค้าขึ้นมาเนาะจากตลาด <laughs> ก็เป็นรูป Red Night for อ่ะรูปเราซื้อหมด เพราะว่ามันอาจจะไม่ย้อนมาแล้วเนาะ สวยงามนะคะ ไป อันนี้เป็น ชิ้นส่วนเนาะเป็นชาร์ตนะคะ skill ดารุมะดำแล้วก็เก็บพอไปใส่สะสมดารุมะดำ แลกไปตัวนึงเนี่ย โยก แน่นอนไม่พลาด สองร้อยยก สี่ดาวก็โอเคเอาไว้แบบอัพดาวขึ้นเนาะซื้อค่ะ บัตร skin เอส พี บัตรไปนี่มันขายน้อยมากเลยเนี่ย สิบใบเอง หน้านี้ก็ มีแค่นี้หรอ <laughs> ที่จะซื้อ คิดว่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับของจำเป็นจำเป็น เนี่ยหน้าสุดท้ายนี่แหละ ความปังอยู่ที่หน้าเจลตรงนี้นะคะนั่นคือเป็น skin ประจำตัวอีเวนต์นี้เนาะก็คือของคิวเซฮิเมะนะคะแวมพิร่าซังกุเน่ อ่านผิดหรือขออภัยด้วยนะซังกุเน่แรนเทิร์นนะซังกุน ก็จัดไปเพราะว่า skin พวกนี้หายากเนาะ limited อยู่แล้วเขาไม่ค่อยมาวนเนาะ อ่าประมาณนี้นะคะ งั้นขอแชร์แป๊บหนึ่งนะอ่าแชร์เรียบร้อยนะคะ มา skin แล้วก็ แลกไปแล้วนะจ๊ะ กรอบ เริ่มเลยต้องมีนะคะกรอบก็หายาก เราจะไล่ซื้อไปไหมก็ไล่เลยกันนะเพราะว่า นี่คือจุดที่หลายคนก็รอคอยสำหรับอีเวนต์พวกตัวละครอะไรต่างๆเนาะก็คือการที่เราจะมาสุ่มนะคะ Summon Score กันเนาะมันสุ่มให้หมดเลยทั้ง เอส เอส อาร์ แล้วก็ เอส พี นะคะไม่มีแบ่งแยกเนาะซึ่งฮอตก็อย่างที่บอกขาดสองตัวนะคะจากทั้งหมดมีมิชิเงะแล้วก็คางุยะ เอส พี นะคะหรือว่าอินาบะคางุยะถ้าได้มิชิเงะก็จะดีมากเพราะ เอส เอส อาร์ จะได้ครบกันเนาะฮอตขาดก็ต้องแลกมา แต่ก็คิดว่าน่าจะซ้ำอะแลกๆไปเถอะใช้แต้มเยอะด้วย <laughs> ดี วาย มีกระสือไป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 เสียเวลาจริงๆเลยนะโอ้ย
ああ、新鮮な血。
นารุมะดำตัวหนึ่งเลยค่ะของกรุบๆเลยอันนี้ ยาน Mystery Amulet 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 อ่าไป นี่เรามาห้าดาวโอ้ยเลิศอร่อยเหาะ กลองไทโก้หกดาวไป มีอะไรอีกไหมให้คิดว่าจะแรกอ่า เนี่ยแหละ นี่ก็คือจุดไฮไลท์สุดท้ายเนาะสำหรับอีเวนต์แรกนี้นั่นก็คือการมาแลกกล่องกันนะคะ อย่างที่บอกไปว่าฮอตไม่ได้มิชิเงเป็นตัวละก็จะหาเศษแล้วกันนะถ้าได้เศษก็ยังดี เพราะฉะนั้นตั้งแต่อีเวนต์ก่อนๆฮอตจะหาเศษมิชิเงมาเรื่อยๆนะคะฮอตจะแลกกล่องที่มันอ่าแลกชาร์จเนาะก็คือเกือบจะหมดเลยแลกไปเลยเนาะสองร้อยกล่อง ซึ่งอีเวนต์ครั้งนี้เราก็เก็บแต้มเยอะน่าจะแลกได้ครบสองร้อยกล่องเหมือนกันนะคะ น่าจะอันนี้ใช่ไหม Night Gift Greeting เนาะ โอเคว่าใน Open Grand Shimi Charge อ่านี้ซึ่งมันก็ไม่ได้แค่เศษนะคะมันก็ได้หยกได้แบบบัตรอะไรงี้ด้วยเนาะเดี๋ยวเรามาแลกกันเลยนะจ๊ะมาจะเกลือไม่เกลือ ยี่สิบกล่องไป นี่ดูสิ โอ้โห ตัวใหม่มาก ไปยี่สิบ เนี่ยแหละจะเป็นการ ผ่านคะแนนที่แท้ทรูมันอยู่ที่กล่องนี่แหละอีที่อื่นๆคือมันไม่ลดเท่าไหร่หรอกมันลดที่กล่อง โอ้โหซ้ำหมดเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะเอากล่องเศษให้หมดก่อนเนาะแล้วค่อยไปอ่าน่าจะเป็นกล่องเศษม้าดำนะที่เราจะหาต่อไป อุ่นไกหล่อนมาสองรอบนี้นี่จะจะแลกได้เป็นตัวเลยบางเนี่ย ร้อยสี่สิบกล่อง อืม อันนี้เขามีบอกไหมคะว่าเขาแจกแต่รุ่นเดอะ เขาแจกแต่รุ่นเดอะเดอะหรือเปล่าเขาไม่แจกตัวหลังๆแล้ว โอ้หน้าตาแต่ละตัวไม่คุ้นเลยค่ะ ไม่ค่อยคุ้นเลย โนนิกิริให้มาสองเศษเชียว เรียวเมงยังให้อีกอะคิดดูดิตัวแบบแลกได้ฟรีในหน้า พี วี พี มันยังให้ฉันนะ อย่าบอกว่าจะแบบเดจาวูเหมือนอีเวนท์ที่แล้วอะตัวใหม่สุดคือไทชาที่ฉันได้อะ โอ้โหทาคิ เขาไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมครับทุกคนมิชิเงยังไม่โผล่มาใช่ไหมเขาไม่ได้ตาฝาดเนาะ อีบ้า โอ้โหโอเทงูโอเทงูนี่เขาจะครบห้าสิบแล้วมั้งเนี้ย ห้าสิบเก้าดูดิเขาได้จากอีเวนต์นั่นนี่จนจะได้เป็นอีกตัวหนึ่งแล้วอะพ่อหนุ่มจะมาไหมเนี่ย แต่สี่สิบกล่องแล้วค่ะ โอ้โหโอเทงูสองสิ โชคุเล่ โอ้โห โอเคได้ยังถือว่าแบบว่า มันมีโอกาสได้ตัวใหม่นะแต่ฉันมีแล้ว โอ้โหโอเทงูมาสองสิเนี่ยเราจะได้โอเทงูเป็นตัวแล้วเนี่ย จะบ้าตายรายวัน หมดแล้วค่ะ ยี่สิบ กล่องสุดท้าย อึ๊บ โบเบนะคะ ไม่ได้มีชิเงเนาะ แต่เอาฮูหูมาเป็นโชคุเระ ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่า ก็แลกได้เยอะอยู่เนาะ เดี๋ยวดูก่อนนะ จะแลกกล่องอะไรต่อ ฮอตว่าจะแลกกล่อง Treasure ต่อนะคะ เป็นกล่องได้ดารุมะเนาะ เพราะว่าเก็บดารุมะไว้ดีกว่า ถ้าแลกหยกมันก็เหมือนเราเอาหยกซื้อ Energy มาลง แล้วก็มาแลกเป็นหยกต่อ มันก็เหมือนวนเวียน แต่เพื่อนที่ฮอตแลกกล่องเนี่ยเขาก็บอกว่าได้ทุนคืนคุ้มนะ แต่ว่าก็น่าจะแล้วแล้วแต่ดวงเปล่าเขาอาจจะดวงดีเขาอาจจะซวยเพราะว่าเศษยังไม่มาเลยเนี่ยหยกจะได้เพิ่มเหรอ เราเอาดารุมะแบบ เผื่อเหลือไว้ก่อน อ่าได้เศษ ฉันขอตัวได้ไหม เศษอีกแล้วนะคะ อุ๊ยตัวแล้วแบบ เศษ ฉันก็ยังแยกไม่ค่อยออกว่า อันไหนคือตัวไหนคือเศษบางมันเหมือนเหมือนกันเนาะ แต่มันจะเขียนว่า material เนาะ เรามาห้าดาวก็ดีนะคะ ไม่ต้องมาแค่ดาวมาดาว อันนี้ยังเกลือ เศษ อันนี้อ่าสี่ดาวโอเค สี่ดาวสามตัวเออได้อยู่ได้อยู่แปลว่าอะไรได้ ได้แต่เศษเลยนะคะ ปกติเนี่ยที่เขาคำนวณกันคืออย่างน้อยอีเวนต์เนี่ย มันจะได้สักตัวหนึ่งนะ เฮ้ยเราแลกได้ แค่อีกสิบเก้าหรอ อุยแต้มฉันเหลือสามแสนเห็นไหมมันมาผ่านคะแนนที่กล่องนี่แหละ อ่ะฮอตแรกๆไปแล้วกันเนาะ ไม่ได้ตัวเดี๋ยวมาทำเป็นตัวแล้วนะคะได้แต่เศษแล้วก็ไม่ได้ห้าดาวเลยน่าจะนะเอาดูผิดเดี๋ยวย้อนดูคลิปอีกรอบหนึ่งเนาะ สี่ มาก็ ประมาณนี้นะคะเหลือแต้มอีก หมื่นห้าพัน ก็น่าจะแลกอะไรไม่ค่อยได้เดี๋ยวค่อยไปเก็บตกยิบย่อยทีหลังนะจ๊ะก็ประมาณนี้นะคะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับการ shopping จับจ่ายในห้างสรรพสินค้า onmyoji ช็อปของฮอต คิดว่าน่าจะโชว์เกลือจนอิ่มหนำสำราญให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะคะ happy ใครแลกอะไรบ้างดวงดีไม่ดีไงก็มาเมาท์มอยกับฮอตได้นะอยากรู้เพื่อนๆดวงดีไหมเพราะว่าฮอตน่าจะไม่ดี <laughs> ต้องไปทำบุญแล้วล่ะเนาะ เอาล่ะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง HarpyNest กันด้วยนะจ๊ะจะเป็นกำลังใจฮอตมากๆเลยทีเดียวนะคะ และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย